สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะมาสอนร้อยลูกปัดเป็นรูปดาวนะคะ ทำเป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักค่ะ รูปดาวมีสอนไว้หลายแบบอยู่ค่ะ แต่ว่าแบบนี้ยังไม่ได้สอนทำทีนะคะ ใช้สามสีนะคะ ขนาดสี่มิลค่ะ ที่โชว์อยู่นี้คือสอนไปหมดแล้วอยู่ในช่องนี้นะคะ เผื่อถ้าใครสนใจลองเข้าไปดูได้นะคะ แต่วิดีโอนี้จะมาสอนลายนี้ค่ะ เป็นลายใช้สามสีค่ะ ลูกปัดสี่มิลนะคะ กระดิ่งแล้วก็อะไหล่พวงกุญแจค่ะ เอ็นเราจะใช้เบอร์สามสิบค่ะ ให้เราตัดเอ็นมาเส้นหนึ่งนะคะ ความยาวหนึ่งร้อยสามสิบเซน เริ่มต้นค่ะ ให้เราร้อยลงไปสี่เม็ดนะคะ ร้อยลงมาแล้วเราก็สวนเม็ดที่สี่ สวนเม็ดบนสุดค่ะ ให้ออกมาเป็นสี่เม็ดเรียงกันแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะใส่ทางขวาหนึ่งเม็ดค่ะ ทางซ้ายสองเม็ดนะคะ แล้วก็สวนเม็ดที่สองทางซ้ายลงมาค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ขวาหนึ่งเม็ดซ้ายสองเม็ดค่ะ สวนลงมาค่ะ เราจะทำซ้ำๆแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ต้องทำยาวแค่ไหน ทำความยาวให้ได้ ถ้าเรานับเม็ดกลางอะค่ะ จะได้ยี่สิบเม็ดนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราใส่ข้างละหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ร้อยไปเชื่อมกับเม็ดฝั่งตรงข้ามนะคะ เม็ดนี้นะคะ ที่อยู่ปลายสุดเลยค่ะ ให้เราร้อยเชื่อมเข้ามามันจะเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็จับมัดแน่นๆค่ะ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราหยิบเอ็นหนึ่งเส้นร้อยไปทางไหนก็ได้หนึ่งเม็ดก่อนค่ะ ดึงปมที่เรามัดแอบเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็ใส่ทางซ้ายสามเม็ดค่ะ ส่วนเม็ดที่สามลงมานะคะ ทางซ้ายใส่สองเม็ดอีกทีค่ะ สวนลงมาค่ะ แล้วก็ทำอีกครั้งค่ะ ใส่สองเม็ดทางซ้ายสวนลงมาค่ะ ตรงนี้ให้ใช้เส้นทางขวาค่ะ ร้อยข้ามไปหนึ่งเม็ดนะคะ ตรงกระพริบสีเขียว ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็ใส่ทางซ้ายสองเม็ดเหมือนเดิมค่ะ ส่วนเม็ดที่สองลงมา ทางขวาเราก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไปสองเม็ดค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดนะคะ จากนั้นใส่ทางซ้ายสองเม็ดค่ะ ใส่สีให้ตรงตำแหน่งนะคะ ซ้ายก็ใส่สองเม็ดเหมือนเดิมค่ะ ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวนลงมาค่ะ เส้นทางขวา ร้อยข้ามไปก่อนหนึ่งเม็ดนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ทางซ้ายใส่สองเม็ดส่วนเม็ดที่สองลงมาค่ะ ทางขวาตรงนี้เราจะร้อยสอดเอ็นข้ามไปสองเม็ดนะคะ จุดกระพริบกระพริบสีเขียวก็แปลว่าให้ร้อยสอดเอ็นข้ามไปนะคะ แล้วใส่หนึ่งเม็ดสวนลงมา ขวาร้อยสอดเอ็นไปหนึ่งค่ะ ซ้ายใส่สองเม็ดค่ะ ส่วนเม็ดที่สองลงมา ทำอีกครั้งสองเม็ดส่วนเม็ดที่สองลงมาค่ะ แล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไปหนึ่งค่ะ จะสังเกตเห็นว่าวิธีทำมันคล้ายๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เราก็จะร้อยสอดเอ็นข้ามไปสองค่ะ แล้วก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดลงมาค่ะ ตรงนี้ ขวาร้อยข้ามไปแค่หนึ่งค่ะ ซ้ายใส่สองเม็ดสวนลงมา ทำสามครั้งค่ะ สวนลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วทางขวาค่อยร้อยสอดเอ็นข้ามไปนะคะ สองเม็ดสวนลงมาค่ะ เส้นทางขวาข้ามไปนะคะ ร้อยสอดเอ็นข้ามไปสองค่ะ แล้วก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดลงมา ทำเหมือนเดิมค่ะ ร้อยสอดเอ็นข้ามไปหนึ่งค่ะ เราจะทำแฉกดาวไว้ห้ามุมค่ะ และทุกมุมจะทำเหมือนกันนะคะ ถึงตรงนี้เส้นทางขวาให้เราร้อยข้ามไปสามเม็ดค่ะ แล้วก็จับมัดเลยค่ะ มัดแน่นๆนะคะ จะออกมาเหมือนเป็นดาวห้าแฉกห้ามุมนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เรากดกลับไปด้านโน้นนะคะ พลิกมาฝั่งนี้ค่ะ เราจะมาทำฝั่งนี้นะคะ ให้หยิบเอ็นหนึ่งเส้นร้อยมาทางขวาค่ะ หนึ่งเม็ดนะคะ แล้วอีกเส้นหนึ่งให้ใส่หนึ่งเม็ดก่อนค่ะ จากนั้นร้อยสอดเอ็นข้ามไปที่เม็ดสีชมพูเข้ม หนึ่งเม็ดขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่หนึ่งเม็ดสวนลงไปค่ะ ทางซ้ายร้อยสอดเอ็นข้ามไปหนึ่งค่ะ และใส่หนึ่งเม็ดสวนลงมาค่ะ แล้วใช้เส้นทางซ้ายนะคะ ใส่หนึ่งเม็ดค่ะ และก็เส้นทางซ้ายเหมือนเดิมค่ะ ร้อยสอดเอ็นข้ามไปหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่หนึ่งเม็ดสวนลงมาค่ะ เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไปหนึ่ง เส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็นไปหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่หนึ่งเม็ดสวนลงมา ฝั่งขวาค่ะ ร้อยสอดเอ็นข้ามไปสองค่ะ แล้วสวนหนึ่งเม็ดลงมาค่ะ ซ้ายก็สอดเอ็นข้ามไปหนึ่งนะคะ ขวาสอดเอ็นข้ามไปหนึ่ง ใส่หนึ่งเม็ดสวนลงมานะคะ ใช้เส้นทางซ้ายสอดเอ็นหนึ่ง ใส่หนึ่งเม็ด เส้นทางซ้ายใส่หนึ่งเม็ด ร้อยข้ามไปทางซ้ายอีกค่ะ คือทุกมุมวิธีทำเหมือนกันนะคะ เราดูใหม่ๆเราอาจจะยังงงอยู่ แต่สักพักหนึ่งเราจะเริ่มดูลายออกนะคะ แล้วก็ทำขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ทำมุมที่หนึ่ง สอง สามตรงนี้ต่อนะคะ ถ้าวิดีโอเร็วไปเราสามารถปรับความเร็วได้นะคะ ให้กดไปที่จุดสามจุดตรงมุมขวาด้านบนค่ะ แล้วปรับการเล่นให้ช้าลงได้นะคะ ถ้าวิดีโอเร็วเกินไปแล้วดูไม่ทันค่ะ เราสามารถปรับได้นะคะ พอจะมาบรรจบตรงนี้ให้ใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไปสามเม็ดค่ะ แล้วก็จับมัดแน่นๆค่ะ อันนี้คือทำครบทั้งห้ามุมแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะย้ายเอ็นขึ้นมาเม็ดนี้นะคะ เม็ดสีขาวด้านบนนี้นะคะ ที่ร้อยย้ายเอ็นขึ้นมาข้างบน เพราะว่าเราจะทำห่วงเล็กๆแบบนี้เอาไว้ใส่พวงกุญแจนะคะ ร้อยซิกแซกขึ้นมาเลยนะคะ ให้เอ็นมาอยู่เม็ดสีขาวแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราใส่สองมิลนะคะ หกเม็ดค่ะ ร้อยลงไปที่เม็ดเดิมนะคะ แล้วก็ร้อยวนไปค่ะ วนไปหาเอ็นอีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่วนมาเพราะว่าเราจะ ให้เอ็นมาเจอกันแล้วเราก็จับมัดแน่นๆนะคะ แล้วก็เอ็นทั้งสองเส้นเราก็ร้อยเก็บเอ็นค่ะ ร้อยซิกแซกไปมาทางไหนก็ได้นะคะ ร้อยเก็บเอ็นก่อนแล้วเราค่อยตัดทิ้งนะคะ แบบนี้ไม่มีหลุดแน่นอนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่อะไหล่พวงกุญแจค่ะ ได้แล้วค่ะ ก็จะออกมาเป็นรูปดาวน่ารักแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะใช้สีไล่สีเข้มๆไปหาสีอ่อนค่ะ คือโทนใกล้เคียงกันนะคะ ชมพูเข้มชมพูอ่อน เหลืองเข้มเหลืองอ่อนประมาณนี้ค่ะ หรืออยากจะสลับสียังไงก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ คลิปนี้ก็จบแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ